สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน สวัสดียามมื้อเช้าจ้ามื้อนี้แก้มบุ๋มกำลังสิออกไปเฮ็ดงาน อากาศดีแรงจ้ามื้อนี้ แดดออกดีอากาศอุ่นจ้า มาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาไปนำกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงเช้าเด้อจ้า แก้มบุ๋มก็กำลังขี่รถออกไปเฮ็ดงาน นี่ก็เป็นเส้นทางที่แก้มบุ๋มไปเฮ็ดงานเด้อจ้า มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งอากาศยามมื้อเช้าของญี่ปุ่นไปนำกันเด้อจ้า บรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ บ้านนอกบ้านนาญี่ปุ่นนี่เป็นจั่งซี้ล่ะจ้าพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ชาวไร่ชาวนาเพิ่นก็กำลังเตรียมที่สิไถ ไถกลบหญ้าเนาะจ้า นี่ล่ะ เตรียมตัวไถ ไถพรวนดินไว้แล้วก็เดือน เดือนหน้าจ้า เดือนเมษาเขาเจ้าก็สิเริ่มเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือบ้านเรานี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง ที่เห็นอยู่ไกลไกลนี่ก็เป็นวัดเด้อจ้า วัดญี่ปุ่นเนาะ คนญี่ปุ่นก็มาสักการะไหว้ขอพร เทศกาลต่างต่างจ้า ก็เป็นสถานที่มีชื่อเสียงในเขตอำเภอที่แก้มบุ๋มอยู่เด้อจ้า นักท่องเที่ยวก็สิมาชม มาท่องเที่ยวมาชมความสวยความงามอยู่จ้า นี่ก็เป็นคลองน้ำเด้อพ่อแม่พี่น้อง มีแต่ต้นหญ้าน้ำบ่หลายดอกจ้า หม้องนี้ก็เพิ่นไถกลบดินแล้ว เพิ่นไถพรวนดินแล้วจ้านี่ นี่ร่มไผ่ คลองน้ำเด้อจ้านี่ แต่ว่าบ่มีน้ำ นี่ก็เป็นทางไปร้านแก้มบุ๋มนี่จ้า ที่ทำงานแก้มบุ๋ม ตรงนี้เลย นี่จ้า ก็เป็นทรง อั่น ร้านก็เป็นทรงโบราณ สมัยโบราณเนาะจ้า ก็เข้ากับบรรยากาศกับชนบทบ้านนอกแรง นี่ก็เป็นทางหน้าร้านเนาะจ้า แก้มบุ๋มก็มาทางลัดเด้อ มาทางลัดหลังบ้าน ลัดทุ่งลัดท่ามา รถก็หลาย เดี๋ยวจูง จูงข้ามถนนก่อน นี่ก็เป็นทางมาเมื่อกี้ล่ะจ้า ก็เป็นร้านแก้มบุ๋มทางหน้าร้านเนาะจ้า เดี๋ยวอั่นท่ารถแล่นไปก่อน ตอนนี้ก็คืออยู่เลนสวนทาง แล้วให้รถไปหมดก่อนจั่งอั่นข้ามไปเนาะจ้า รถก็เริ่มหลายจ้ายามมื้อเช้านี่ช่วงนี้เขาเจ้าก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานกัน เวลาญี่ปุ่น ตอนนี้ก็เก้าโมงเช้าเด้อจ้า เอาสวนทางไปก่อน รถใหญ่สิมาแล้ว รถใหญ่สิมาแล้ว นี่ฮอดหน้าร้านแล้วจ้า ลงเข้าไปจอดนี่ล่ะ จอดอยู่หม้องนี้ล่ะจ้า ก็สิเป็นหม้องจอดประจำเลยหม้องนี้ มาฮอดร้านแล้วจ้าพ่อพี่น้อง ก็จอดจักรยานไว้นี่ล่ะ <laughs> นี่ จอดจักรยานไว้นี่ สัมภาระก็รุงรังคือเก่า <laughs> อากาศดีจ้ามื้อนี้อุ่นอุ่นแดดออก แดดออกดี อากาศอุ่นแรง แก้มบุ๋มขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนเด้อจ้า ได้เวลาเข้างานแล้ว มาเป็นกำลังใจให้สุขุสุคน เดี๋ยวพ้อกันใหม่เนาะจ้า สู้ๆนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้เด้อ สู้ๆจ้า บ๊ายบาย